รอบวันวันนี้แอนนาเสืองามเอี่ยมจากสงครามหมอลำละครเย็นสุดปังครองแชมป์เรตติ้งอันดับหนึ่ง ต้มยำปลาคังทอดมันกุ้งโดนัทชิ้นใหญ่เวอร์จากร้านเท่าแก่ลาว โบ๊ทกับซิงเกิลสุดร้อนแรง Side to Side ทั้งหมดนี้ในรอบวัน
รอบวันมาแล้วสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครั
ค่ะ
ะ
บ
โอ้โห วันนี้เรื่องนี้ไม่พูดไม่ได้ ทุกโซเชียลต่างแบบ
จ้ะ
อืม
ว่า อุ๊ย ท่านผู้นี้เป็นใครนะคะสำหรับท่านสีหศักดิ์เนอะที่ไปแสดงวาทะตอบโต้
ครับ
สร้างภาพที่ถูกต้องและชัดเจนในเวทีโลกนะคะ
นี่
ให้กับประเทศไทยของเราแต่เขาเลยอยากรู้ว่า
นี่ ครับ
อุ๊ย ท่านเป็นใครมาจากไหนท่านเก่งจังเลย ท่านแบบไม่มีคำหยาบเลยแต่ชัดเจนทุกคำเลย
เออ คือท่านไว้ลายนักการทูตจริงนะครับ
โอ
ค่ะ
อย่างที่นายกบอกว่านี่คือความสง่างาม
้ ค่ะ
ของประเทศไทย นี่คือศักดิ์ศรีของประเทศไทยคนขวานะครับ
ใช่แล้ว
กับท่านทูตสีหศักดิ์ตอนนี้เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ
อ๋อ
ก็เลือกมาได้แบบเรียกว่าถูกฝาถูกตัวนะคะ
เออ
เพราะว่าท่าน
มากเพราะ
อืม
ศรีศักดิ์เนี่ยสมัยที่รับราชการตอนท่านบอกยังตำแหน่งไม่ได้สูงเนี่ยเคยอยู่ในช่วงที่ไปช่วยฝั่งของกัมพูชาชาวกัมพูชาลี้ภัยมาอยู่ในเมืองไทยเนี่ยท่านก็ไปช่วย
ค่ะ อ้าว อ้าว
ครับ
ก็ยังเห็นเหตุการณ์อยู่ในตั้งแต่ตอนนั้นน่ะจนถึงวันนี้คนที่ช่วยเนี่ยไม่ยอมกลับ แล้วมาหาว่าพื้นที่ที่เป็นประเทศเราอธิปไตยเราเป็นของเขา
ค่ะ อ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
เออ แล้วท่านก็อยู่กับวงการทูตนะ ท่านตำแหน่งท่านเนี่ยก็คือตอนที่ผมทำงานที่กระทรวงต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ
ท่านเป็นโฆษกกระทรวงต่างประเทศแล้ว
อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นตำแหน่งก็คือไต่เต้าขึ้น เคยเป็นทูตที่ฝรั่งเศส
ค่ะ
เคยเป็นทูตที่ญี่ปุ่นแล้วก็เคยเป็นทูตที่
อะฮะ
ยู เอ็น ประจำสวิตด้วย
ค่ะ
แล้วก็เคยเป็นปลัดกระทรวงด้วย
ว้าวโอ้โฮ
ครบเครื่องมาก
เรียกได้ว่าตรงสาย
ๆอืม
ถูกต้องแล้ว
ครับ
ไม่เลือกท่านนี้จะเป็นท่านไหนที่เหมาะสมกับสถานการณ์นี้
นี่แหละเป็นหนึ่งใน Dream Team ของรัฐบาลนะ
ว้าวอาก็ต้องชื่นชมนะ
มากันนะเนาะ ครับ
ค่ะ
ทำดีแล้วก็ต้องให้กำลังใจ
เก่งมาก
นะคะ แล้วก็ขอเป็น เอฟ ซี ท่านศรีศักดิ์เลยนะคะ
ครับ
<laughs> อย่าทำไปไฟละ
เออเออ
เออ
เออนะคะ
เออเออ
มาถึงเรื่องราววันพฤหัสที่แล้วดีกว่า อันนี้ตัวจี๊ดเหมือนกัน หน้าหยุมหัว สงครามหมอลำ ยังไง อีพระแพง
นะอุ้ยทำไมอุ้ยอุ้ย
จ้ะอีเลยนะ
อีเลย
ขึ้นเลยขึ้นเลย
เออ
อีพระแพง
ขึ้นเลยอ่ะ
เพราะว่าอะไร ไม่เลิก ราวีไม่เลิก ทำให้เขาเลิกกันแล้ว ก็ยังอะไร ไป ไปอะไร ไป
ยังไงไปอะไร
ไปเขาเรียกว่าอะไรไป บอกให้คุณชวินนะ
ไปยุเขาเหรอ
อย่าไป อย่าไปให้มันใช้ชื่อพิมพ์ดาว
โอ
เออ
เออนี่ดูนี่เอาไปดูไปยืนอยู่ข้างหลังนะแต่ปากยื่นมาข้างหน้าแล้ว
้ อืมโอ้โห
เออเป็นไง
ตายแล้ว
เพลงเพลงที่เคยร้องอยู่อยู่ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพเพชรบ้านแพงก็ไม่ให้ร้องเออ
เออเออ
เออ
ชื่อพิมพ์ดาว ก็ไม่ให้ใช้
เออ
เออ
ดูสิปิดกั้นเขาทุกอย่าง
ทำไมเป็นคนแบบนี้อ่ะ
นางอยากจะได้เป็นนี่เจ้าของสาวน้อยเพชรบ้านแพงตัวจริง
อือ
อยากขึ้น
ไป
หือ
มาเป็นเมียเอก
เออไปไปแย่งเขามาแล้วไม่พอเหรอ
อืม
ถามเลยดีกว่าแอนนาเสือค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นไง
สวัสดีค่ะ
เป็นไง เห็นได้ข่าวว่าช่วงนี้คนคอมเมนต์ด่าเยอะมาก แต่แอนนาบอกชอบมาก
ชอบมาก
ยังไงจ๊ะ
เออ
เวลาอ่านคอมเมนต์แสดงว่าถ้าเขาเกลียดเราแปลว่าเราเล่นถึง
ค่ะ เอ
เอ
เออ
อ
อ
อ่านคอมเมนต์แบบเยอะเยอะมากเลยค่ะพี่นุ้ยฉ่ำมาก
ฉ่ำใจแล้วแล้วทำไมเวลาไปถ่ายใกล้ตลาดไม่กล้าไปเดินตลาด
กลัว
เอ้ยได้ข่าวว่าชวนกันกับพี่ท็อปจรนบอกจะไปกันสองคนแล้วสุดท้าย
เออ
เออ
ไม่ไปเหรอจ๊ะ
ไม่ไปใช่ฮะกับพี่ท็อปก็คือร้ายเหมือนกันค่ะใช่
เออ แล้วคิดดูดิถ้าไปเดินสองคนนะ
อืม
เต็มค่ะ
ช่วงนี้ยังมีทุเรียนอยู่นะ
โดนแน่
ใช่ หนูบอกแล้วถ้ามีเปลือกหนูขอเนื้อด้วย
เออ
sharing กัน
แล้วคอมเมนต์ที่บอกว่า เออ มันทำให้เราภูมิใจว่าเออเราแสดงถึงแล้ว แล้วทำให้คนดูแบบอินเนี่ย คืออะไรบ้าง
ถ้าหลักๆเนี่ยจะมีอยู่คอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าเนี่ยเขานั่งดู
จ้ะ
iPad ดูเรื่องสงครามหมอลำอยู่กับแม่
จ้ะ
แล้วพอดูจบอะแม่จะเขวี้ยง iPad แล้วก็ทืบเพราะว่าเกลียดพ่อแพงมากหนูก็แบบว่าโอ้โห
เฮ้ยไว้
อันนี้แม่เกลียดพ่อแพงหรือแม่เกลียดหนู ก็รู้สึกว่าเอ้ยแสดงว่าที่เราเล่นมาทั้งหมดใน เจ็ดแปด ตอนที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนก็คืออินแล้ว
ค่ะ
แต่อยากจะบอกนะคะว่าตอนเนี่ยเยอะมากประมาณ
อืม
จ้ะ
แบบ ยี่สิบ กว่าตอน
อ่ะฮะ
นี่แค่ เจ็ดแปด ตอนเองนะ
โอ้โห
ถ้าไปกว่านั้นนี่คือหนูจะออกใช้ชีวิตได้ไหม
จะ จะร้ายกว่านี้ขึ้นไปอีกเหรอ
สุดๆค่ะพี่แจ๊ค
สุ
หนุย
โอ้โห
สุดๆหนู
เรา
ๆเราเริ่ม
มีพี่นุ้ย
ต้องรวมพลังกันแล้วนะ
เราเริ่มตอนนี้เลยไหม
หนู
เออ
เดี๋ยวสิให้โอกาสเขาก่อน
มีพี่นุ้ยเป็นไอดอล
อ๋อให้โอกาสเหรอ
ให้โอกาสให้เขาร้ายกว่านี้
ให้โอกาสหนู
อ๋อ
ก่อน
ก่อน
ลืมไปอันนี้คือแอนนา
ใช่อันนี้เป็นหนูอันนี้หนูค่ะ
เนอะเห็นบอกว่าร้ายซะจนคุณแม่ก็ชม
ชมค่ะ
เพื่อนคุณแม่ก็ตบเข่าฉาด
เขาบอกเลยโหทำไมลูกเล่นหน้าตบจังทำไมทำพี่ต่ายอย่างนั้น
ว้าย
ยายหนูโทรมาหาแม่ทำไมเรื่องเรื่องนี้เล่นเป็นเมียน้อยอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็น character ของเราเออใช่ค่ะ
เอ อแต่เรียกว่าทำได้ดีเรียกว่าตีบทแตกว่างั้นเถอะ
ค่ะ
เนอะแต่ว่าวันนั้นน่ะท็อปจรนมาแล้วเนอะ
อ่าพี่ท็อปมา
ท็อปบอกว่าผัดกันนวดเล่นเรื่องนี้
ใช่เนี่ยตรงเนี้ย
เกรงเหรอ
เกรงคือบางวันอ่ะแม้ว่าจะมาแค่ซีนเดียวอะค่ะแต่ก็คือขึ้นอย่างเงี้ย
จ้ะ
อืม
แล้วพี่ท็อปเหมือนเขาเป็นอะไรเกี่ยวกับเส้นประสาทสักอย่างไม่ได้เป็นโรคประสาทนะ <laughs> แล้วมือเขาจะสั่นอย่างนี้เลยมีช่วงนึงใช่เหมือนเขาแบบไม่ค่อยเล่นรับบทหนักขนาดนี้ค่ะแต่ของหนูจะหนักกว่านิดนึงด้วยความเป็นผู้หญิง
เฮ้ยเอาเหรอ อ๋อ อ่าใช่
โบทงโบท็อกไง
อ๋อ
เออ
ปกติหกเดือน
เออตอนนี้
อันนี้เร่งเข้ามาแล้วใกล้หน่อย
ฉีดทุกเดือน
ฉีดทุกเดือน
เออ แสดงแสดงอารมณ์ทางสีหน้าเยอะ
ใช่แต่ว่าฉีดมากก็ไม่ได้เดี๋ยวไม่คอน
เออเดี๋ยวแข็ง
เดี๋ยวมาแพงงงคนงงมาแพงอีกก็เป็นอะไรไป
เออ เออ
อยู่ดีถ้าพระแพงตาโตเฉย
ทำไมอยู่ดี อันนั้นอันนั้นโบท็อกค่ะ
เออเหนื่อยไหมเรื่องนี้มันมันหนัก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 กว่าเรื่องก่อนๆไหม
เหนื่อยเหนื่อย ไม่เคยร้ายมาก่อนไม่เคยร้ายขนาดนี้มาก่อนใช่คือตอนเด็กอ่ะเราดูทีวีอะค่ะเราจะเห็นว่าเฮ้ยเรื่องนี้นางเอกไอ้ตัวร้ายจะร้ายแบบนี้
ขนาดนี้เออ ค่ะ
ตัวนี้จะร้ายแบบเล่นของตัวนี้จะร้ายแบบแย่งแฟนคนอื่นแต่เครื่องแต่เรื่องนี้คือแบบครบทุกอย่างของ
อ่าอ่าอ่า เออฮะ
ทำทุกอย่างเลย
คำว่านางร้ายที่เราเคยดูมาตอนเด็ก
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าแบบโหมันมันใช้ energy เยอะมากแต่พอเราเล่นได้แล้วแล้วแบบกระแสตอบรับออกมาโอเคแล้วก็ดีใจค่ะ
จ้ะ
เออ
เนาะเพราะว่าทั้งเล่นของเนาะทั้งไปแย่งสามีเขาจะฮุบวงแกล้งเมียหลวงเธอเยอะเหมือนกันเนาะ
อุ้ย ก็บทก็เขียนมาแบบนี
เออ อ๋อแล้วเราตีความพระแพงว่ายังไง
้ หนูรู้สึกว่าพระแพงไม่ผิด
ฮะ
ไม่ผิด
จริงเหรอยังไงแสดงว่ามันต้องมีที่มา
โอ้โห
แต่พระแพงเป็นบ้าใช่ ไม่ไม่ผิดไม่คือ อี พี สามค่ะถ้าใครดูจะรู้ว่าเรื่องราวพระแพงคือแบบเหมือนคุณพ่อเรากับพ่อศักดาพ่อเอค่ะเคยร่วมกันก่อตั้งวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่ว่าพ่อเราโดนหักหลังจนต้องแบบ
จ้ะ อ๋อ
เออเขาเรียกว่าตุยตัวตายอ่าประมาณนั้นแล้วก็รู้สึกเออคอตตอแล้วก็เลยเหมือนว่าเก็บแรงแค้นนั้นมากลายเป็นพระแพง
อ่าอ่าอ่าคอตตอ อ๋อ
ใช่เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันมีเหตุผลทุกๆการกระทำของเรามันสำหรับพระแพงนะคะมันมีเรื่องราวแต่จริงๆในเรื่องของจรรยาบรรณถ้าเราเป็นคนปกติแรงเกิน
จ้าจ้าจ้า
<laughs> อันนั้นเราไม่ควรที่จะแก้แค้นแบบนั้นนะคะไม่ควรไม่ควร
อ้าวแต่ว่าอันนี้เรื่องจริงนะที่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าคนคนหนึ่งอ่ะ
เออ
ใช
อืม
เขาเคย่ ผ่านอะไรมาจนหล่อหลอมทำให้เขาเป็นอยู่ทุกวันนี้
แบบนี้
ใช่ค่ะซึ่งณตอนนี้หนูยังไม่รู้บทจุดจบของพระแพงเลยเพราะว่าเพราะว่าเราเราตอนยังถ่ายอยู่ใช่ค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยเราเราเข้าใจตัวนี้แล้วก็ลุ้นอยู่เหมือนกันลุ้นแบบทุกทุกคนเลย
เออ ฮะ ยังถ่ายอยู่เลย อ่ะ ลุ้นไปพร้อมๆกัน
ว่า จุดจบของพระแพงจะเป็นยังไง
เพราะฉะนั้นนะคะสามารถที่จะส่งจุดจบนะคะของพระแพงเข้ามานำเสนอผู้กำกับได้
ร่วมโหวต ร่วมอ๋อเป็นไปได้เป็น
จริง
เออ
อ้าวก็
ไปได้นะคะเป็นไปได้
ถูกไหม
ตอนนี้ยังไม่ได้ยังไม่เสร็จ
อ๋
ใช่ตอนนี้ไม่เสร็จ
ยังถ่ายไม่เสร็จ
อ
พิมพ์เข้ามาว่าอยากให้มันได้รับการชดใช้ที่สาสมยังไง
ไม่ไม่แน่พระแพงอาจจะบวชชีจบ
ฮะอุ้ยมันง่ายไปไม่ได้
ง่ายไปเหรอไม่ได้เหรอ
ทำกับพี่ต่ายขนาดนี้เธอต้องเจอหนักกว่านี้จ้ะ
อุ๊ย
เออ
โอเค
เออแต่ว่าในชีวิตจริงเห็นบอกมีฉายาด้วยอะไรแอนนาโสดคืออะไรอะลูก
อ๋อเป็น
หนูแอนนาเสือไม่ใช่เหรอลูก
คือเออฉายาเนี้ยตั้งแต่ตอนที่หนูได้นางงามมาใหม่ๆค่ะแล้วเพื่อนนางงามทุกคนอ่ะตอนนั้นนะคะเขาก็จะมีแฟน
อ่า
เออ
อืม
แต่มีเราคนนึงที่แบบเหมือนมุ่งกับการประกวดเยอะเกินจนแบบเออไม่ไม่ได้มีแฟนแล้วทุกคน
เออ
เออ
ก็จะล้อกันแต่ตอนนั้นน่ะเราเอามาเป็นมุกก็เหมือนเล่นคอนเทนต์แบบโสดอย่างนี้แต่จริงๆอะคอนเทนต์เล่นมาสองสามคอนเทนต์เองแต่คนแบบเป็นภาพจำแล้วก็เรียกแอนนาโสดมาตลอดใช่แล้วก็เป็นอาถรรพ์ค่ะ
ค่ะ อาโสดไปเลย เออ
ตอนนี้ก็คือเหนื่อยแล้ว
หรอ
เพราะฉะนั้นใครที่คิดจะเล่นมุกอะไรแบบนี้พี่ว่าแอนนาเตือนเลยนะอย่าเล่น
ใช่ แล้วมันไม่มาจริงๆนะ <laughs> แล้วแล้วมันไม่มีมาจริงๆใครคะ
ไม่ อีกคนหนึ่งที่เล่นคือใครรู้ป่ะ
ใช่ครับ
เบสคำสิงเหมือนกันเล่นคอนเทนต์เนี้ยเหมือนกัน
เออ
เออก็ยังไม่มี
ไม่แล้วใช่อาจจะเป็นแบบ
เอ๊ะหรือว่าเป็นอาถรรพ์
เป็นอาถรรพ์ใช่ตอน
เราต้องไป
ตอนนี้ก็ไม่ต้องแอนนาโสดแอนนาสวยก็ได้
เอ
ถ้าไม่อยากแอน
เออ
อ
นาเสือนะคะแอนนาสวยก็ได้เออ
เออ
เออจะได้ไม่โสดนะ
แต่แต่ที่เราเป็นพระแพงแต่ที่เราโสดเพราะว่าเราไม่ว่างตอบแชทเขาเปล่าเขาทัก
พอแพง ด้วย
ทำไมอ่ะ
มา
มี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 ที่จริงมีคนทักมาแต่ว่าเหมือนเราโฟกัสกับงานนะคะใช่
อื
อ่ะฮะ
แล้วแบบเหมือนพอเราทุ่มเทกับตรงเนี้ยมัน
ม
จ้ะ
มันหลุดโฟกัสตรงนั้นไปแล้วไม่ตอบจนเขาบางครั้งก็หายไปอะไรอย่างงี้
ก็ดีแล้วล่ะไม่เป็นไรหรอกเราก็มุ่งทำงานไปก่อนเนาะ
ใช่ เดี๋ยวรอสักสี่สิบห้าสิบ
ฮะ
นะล้อเล่นล้อเล่น
ระวังนะ
รอไป
ไม่
ระวังนะ
ก่อน
เอาไม่เอาไม่เอาหนูล้อเล่น
เล่นมุกเดี๋ยวนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
พูดแล้วนะ
ไม่เอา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 
เออก็ก็
จีบได้นะจีบได้นะ
รออ่ะมีมีสเปคไหมมีสเปคไหม
ได้ได้ค่ะได้ นี่โหคือนะใครก็ได้ขอขอไม่
เฮ้ย
มีหน่อยมีหน่อยมี
เอาไม่เอาใครก็ได้
หนูเอาเดี๋ยวสิ
หน่อย มีหน่อย
แบบเราจะต้องเป็นแบบฝรั่งไหมหรือเราจะชอบคนไทยหรือเราชอบหนุ่มตี๋อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ขอดูแลตัวเอง
ฮะตอนนี้
ดูแลตัวเองได้ชอบชอบคนดูแลตัวเองค่ะถ้าเขาดูถ้าเขารักตัวเองเขาก็จะรักเราได้ด้วยเหมือนกันเออ
อ๋อ อ๋อ เอ
ก็แบบรับผิดชอบนิด
เออเข้าใจ
ใช่ใช่รับผิดชอบตัวเอง
นึง
อ่าอ่ากลับมาที่สงครามหมอลำเห็นบอกว่าประทับใจพี่ต่ายแม้ว่าในเรื่องเนี่ยจะต้องแบบหยุมหัวจะต้องแบบยื่นปากไปด่าพี่ต่ายแต่ว่าพี่ต่ายวันที่แคสกลับเดินมาชมเรา
ได้ ค่ะ ใช่คือวันที่ cast อะค่ะหนูเป็นครั้งแรกในการ
เออเออเออ
cast ละครช่องวันเราก็ตื่นเต้นมากแล้วเราก็พอ
อืม
cast เสร็จอย่างเงี้ยคือผู้กำกับแล้วก็เหมือนผู้ใหญ่ทุกคนก็เหมือนนั่งดูมอนิเตอร์ก็นั่งคุยกันแต่พี่ต่ายเหมือนว่าเป็นคนหนึ่งที่มาคุยกับพี่ๆผู้ใหญ่ทุกคนว่าแบบเฮ้ยน้องคนนี้เล่นโอเคนะแบบต่ายรู้สึกว่ามีของ
จ้ะ อุ๊ย ไอ้ยะ
มันทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยหนูต้องโอนเงินที่พี่ต่ายเท่าไหร่นะ <laughs> รู้สึกว่าดีใจดีใจรู้สึกว่าแบบเออเนี่ยคือคนที่เราจะต้องเล่นเป็นแบบปะทะด้วยกัน
เออ เออ
เออฮะ
ตลอดทั้งเรื่องค่ะ
ก็จริงๆไม่เคยเห็นพี่ต่ายตบใครนะแต่พี่ต่ายตบ
อืม
ไม่คือ
แอนนาเสือคนแรกป่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
เฮ้ยเธอได้รับสิทธิ์พี่ต่ายตบเธอคนแรก
หนูไม่เกลียดในชีวิตหนูมาก <laughs> แต่ว่าเราก็เล่นเขาแรงเหมือนกันก็เข้าใจว่าในบททำไมเขาถึงต้องแบบชุๆๆอย่างนี้ค่ะ
อ่า
อืม
ใช่ค่ะ
อีกคนหนึ่งข้าวทิพย์
ค่ะ
ในในเรื่องก็คือว่าเป็นเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดเนาะ
ใช่ใช่ค่ะซึ่งเขาเนี่ยก็เหมือนมาร้าย
เออ อืม
เหมือนกันเป็นแบบเล่นแบบโฉบเฉี่ยวครั้งแรกของพี่ข้าวค่ะ
จ้ะ อืม
มีการคุยกันตั้งแต่ก่อนที่เราจะเข้าเข้าไปถ่ายจริงค่ะแบบพี่ข้าวบอกว่าอุ๊ยแอนนาช่วยพี่หน่อยพี่เล่นร้ายแบบไม่ค่อยแบบเป็นเรื่องแรกแล้วกัน
หรอ ฮะ
เออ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 
หนูก็บอกว่าโอ้พี่คะหนูก็หนูก็
หนูก็เรื่องแรกค่ะที่นี่ค่ะเออ
หนูก็ยังเออหนูก็เรื่องแรกค่ะ ใช่ทุกคนคือเป็นห่วงเป็นห่วงตัวเองมากค่ะจนกระทั่งเหมือนเรามีโอกาสได้เวิร์กช็อปด้วยกันรอบนึงแล้วก็เหมือนเข้าซีนอารมณ์ด้วยกันเยอะขึ้นนะคะทุกอย่างก็เกิดจากความสบายใจมากขึ้น
จ้ะ อ่า
แรกๆก็จะแบบอาจใช้เวลานานหน่อยเมื่อการปรับจูนอารมณ์กันหลังจากนั้นก็แบบทุกอย่างก็เร็วขึ้น
ค่ะ เออแต่ฉันชอบจังเลยอ่ะในกองก็ต้องมีการสับสนเนอะแอนนาขยับหน่อย
ใช่มีมี
เออ
อ๋อเพราะชื่อ
ใช่ป่ะ
ชื่อเหมือนกันชื่อจะพี่ตามผู้กำกับจะแอนนาขยับหน่อยแอนนาไหนคะแอนนาไหนบอกด้วยว่าพี่ข้าวหรือแอนไหนหรือ
ตัวจริงกับในในเรื่อง
เออ
ว่าพระแพงอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ตอนนี้ก็โอเคเข้าใจแล้ว
เออ ไม่มีการคุยกันก่อนเราบอกว่าไปชื่ออย่างอื่นไหม
มันมันหลุดมันหลุดไปเองมันจะแบบคือบางครั้งเขาก็พี่ตั้มก็เรียกชื่อในละครบางครั้งพี่ตั้มก็เรียกชื่อในชีวิตจริงแต่ตอนนี้จะเปลี่ยนเป็นเสือแล้วแอนนาเสือเป็นเสือ
จริงๆเออ อ๋อเสือขยับหน่อยอ่าคราวนี้อันนี้เรารู้เบื้องหลังแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
<coughs> แต่มาเบื้องหน้ากันบ้าง
อะไรคะ
เธอใช่ไหมพระแพงที่เป็นคนส่งผีไปทำให้วายุกับแอนนาเนี่ยเขาลดความเลยนะเธอใช่ไหม
หนูไม่ได้ทำค่ะหมอผีทำ <laughs> หนูก็แค่ฮัลโหลค่ะส่งผีไปตัวหนึ่งนะคะเรียกไลน์แมนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเราเล่น
ฮัลโหล โอ้ยทำไมร้ายขนาดนี้อ่ะแล้วมันจะยังไงต่อ
ลุ้นค่ะอันนี้แค่นิดเดียวเองไม่เห็นร้ายเลยหลังหลังจากนี้ร้ายกว่านี้ก็มี
ฮะล้อเอามันบีบคอเนี่ยนะ
นิดเดียวเองแค่บีบคอ
เดี๋ยวผมจะเปิดไลฟ์สดให้แฟนๆเนี่ยมาสนับสนุนเรา
หรอแสดงว่าวันนี้จะร้ายขึ้นกว่าเดิม
สุดๆ
เพราะเขาก็นี่เขาก็อุตส่าห์ไปไลฟ์แล้วนะ
เออ
เออ
ไปไลฟ์แล้วเปิดวงอะไรอย่างเงี้ยแล้วฉันเห็นว่าเธอดูไลฟ์อยู่แล้วเธอมีการสะแยะยิ้มนี่เดี๋ยวดูนะนี่สะแยะยิ้มนี่นี่มันมีแผนชั่ว
อืม
คือคือหนูดูจนแบบลงตรงไหมพี่หนุ่ยพูดเรื่องสังเกตเรื่องปากอะหนูดูแบบทำไมทำไปได้อย่างนั้นอะ
เออ
ให้ให้ทำตอนนี้ได้ไหม
เออหนูแล้วนะ
อันนี้หนึ่งนิดนึงสมมติ
แล้วนะ
นั่นขำ
พี่พิมพ์
เออ
เมื่อไหร่จะหย่าสักทีนึงคะ
เอ
เออ
อนี่ นี่
เออเออเออ
ไม่ แต่พอพอเป็นแอนนาอย่างเงี้ยมันจะเป็นร้ายตลกอ่ะ
ใช
แต่พอไปเป็นพระแพงมันไม่ใช่อ่ะ
่ สมบทบาทมาก
เออ จริงหนูเล่นไป
โอ้
เออ
หนูก็เออก็เข้าใจทำไมพี่ท็อปถึงแบบเป็นอย่างนี้
เออสั่นเลยมือสั่น
เออ มันเป็นอย่างนี้ใช่ค่ะ
เอองั้นฝากเลยคืนนี้สงครามหมอลำค่ะ
ค่ะก็ทุกคนนะคะฝากติดตามละครเรื่องสงครามหมอลำนะคะคืนนี้เข้มข้นมากๆแล้วก็จะเพิ่มระดับความเข้มข้นไปเรื่อยๆนะคะฝากติดตามนะคะจันทร์ถึงศุกร์เวลาทุ่มหนึ่งค่ะรักพระแพงบ้างก็ได้นะคะเอ้ยจันทร์ถึงพฤหัสค่ะ
จันทร์ถึงพฤหัสเออจ้ะ จันทร์ถึงพฤหัสหนึ่งทุ่มตรง
หนึ่งทุ่มตรงเออ
เออดูกันยาวๆได้เลยวันนี้ขอบคุณหนังพระแพงหรือแอนนาเสือค่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ส่วนช่วงหน้าคุณผู้ชมค่ะมีโดนัทกุ้งที่บอกโดนัทกุ้งเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยทอดมันกุ้งจะมาแค่ชิ้นเล็กๆเออเป็นวงๆแต่อันนี้เขาทำไซส์โดนัทจะเป็นยังไงสักครู่กับเราวันค่ะ
เป็นวงวง
วันนี้เรามีเมนูโดนัทกุ้งที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้คือ
จ้ะ
โดนัทกุ้งไม่ได้ให้มาชิ้นเดียวเอาไปเลยสี่ชิ้น
ตะโกนเลย
ตะโกนเลยที่สำคัญขายดิบขายดีขายวันละสี่ร้อยชิ้นต่อวัน
โห
อาจจะเป็นยังไงต้อนรับคุณตั๊กสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
มาพร้อ
ะ
สวัสดีเชัฟด้วยนะจ๊
มเชฟด้วยนะคะเชฟสวัสดีนะ
บสวัสดีครับ
ะ
คะอุ้ยเชฟกำลังทอดอยู่เลยร้อนๆเลยอยากรู้ค่ะว่าทำไมเราถึงมีไอเดียว่าเฮ้ยจากทอดมันกุ้งมันธรรมดาไปมาทำเป็นโดนัทกุ้งดีกว่า
ค่ะ จ้ะ คือเดิมทีอะค่ะ ร้านเราเป็นเมนูทอดมันกุ้งอยู่แล้ว แต่เป็นชิ้นเล็ก
จ้ะ
ๆ ที่เป็นเมนูที่ทานเล่น
ค่ะ
ค่ะ ก็มีไอเดียอยู่วันหนึ่ง เอ๊ะ ทอดทำไมชิ้นมันดูใหญ่ขึ้น
อืม
อ๋อฮะ
ดูน่ากิน
อ๋อฮะ
ก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมา
ค่ะ
งั้นเราทำเป็นโดนัท แล้วก็มา create โดยใส่เหมือนเป็นห่วงยาง
ค่ะค่ะ
เออ
อืม
เลย
ค่ะ
ผลตอบรับดีมาก
ดีมากค่ะ
ลูกค้าว่าไงบ้างคะ
ลูกค้าคือสั่งทุกโต๊ะค่ะ เป็นเมนูที่ขายดีไปเลย
เป็น signature ของ
อืม
ใช่
ร้านไปแล้ว
ค่ะ
เออมาทุกคนมาต้องสั่งเมนูนี้
ต้องสั่งเลยค่ะใช่
ครับ
ถูกไหมแล้ว
ลูกค้าคือเดิมจะเรียกดอ เอ่อ ทอดมันกุ้ง แต่ว่าตอนนี้คือโดนัทกุ้ง
โดนัทกุ้ง
เออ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 
อ่า
ร้านเนี่ยก็คืออยู่ริมแม่น้ำอยู่แล้ว บางคนลูกค้าก็จะแซวว่าโยนไปเลย เป็นห่วงยาง
อ๋อเออ
อ๋อเห็นน่าร
เออเออัเออเออ
ก
ค่ะ
ซึ่งอันนี้คือที่หนึ่งนี้เท่าไหร่ล่ะคะนี่
อ่า ราคาอยู่ สี่ ชิ้นราคา สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
เฮ้ยไม่แพงนะ
ไม่แพงใช่ค่ะ
ได้แบบกุ้งจุกๆขนาดนี้
ลูกค้าห่อกลับบ้านทุกคนค่ะ <chuckles>
ค่ะ ไม่มีใครกินหมด
ครอบครัวมาทานนี่คือแบบห่อกลับ
ใช่นะคะซึ่งเอ่อจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าที่ร้านเนี่ยติดริมแม่น้ำ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมคะก็จะมีเมนูอื่นๆ
ใช่
ที่ที่เกี่ยวกับแบบเวลาเราอยู่ใกล้แม่น้ำใช่ไหม
เอ่อมาอยุธยาก็คือขาดไม่ได้คือกุ้งเผากุ้ง
จ้ะ
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้เนาะ
แม่น้ำ ใช
อ่ะฮะ
่
จ้ะ
ค่ะ
อะไร
กุ้ง
นี่
อีกคะ
เผากุ้งแม่น้ำ เมนูต่อไปคือเมนู หมึกไข่แดดเดียวค่ะ
อันนี
อู้
โอ
มาแบบ
อุ้
้
ทอด้มาแบบไข่จุกๆ
ยดูดีอ่ะ
จ้ะ
ใช่แล้ว
ไข่เยอะมาก
เยอะค่ะ แล้วก็ยำวุ้นเส้นโบราณค่ะ
ค่ะ จ้ะ
ค่ะ
อืม
ปกติเราจะเห็นเป็นยำวุ้นเส้นทะเลทั่วไป แต่ตัวนี้จะเป็นใส่โรยด้วยหมึกหมึกเอ่อหมึก
ค่ะ
นี่ให้คุณโจก่อน
แห้งกุ้งแห้ง
จ้าจ้ะ
อุ๊ยขอบคุณครับ
นะคะ
ไข่
เมนูถัดไปจะเป็นหมึกผัดไข่เค็ม
จ๋า
เอออันนี้ก็น่ากิน
ค่ะ
แม่ยำวุ้นเส้นหน่อยเนาะ
ค่ะ
เออยินดีเลยค่ะ
เรียกน้ำย่อยก่อน
อ่าฮะ
ค่ะ แล้วก็เมนูต่อไปจะเป็น
ค่ะ
ห่อหมกมะพร้าว
ห่อหมก
ห่อหมก
อ่อนค่ะ
ชอบมากเลยคือความมาแบบทั้งลูกแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ
ไม่แล้วที่สำคัญอ่ะพี่แจ็คดูดิกุ้งล้นออกมาแล้วอ่ะคือเขาให้ชิ้นใหญ่มาก
เนาะ แล้ว
ทะลัก
แล้วใช่
อ่ะพี่แจ็ค
ทะลักแล้ว
อยากให้เห็นไซส์กุ้งอะค่ะทุกคน
กุ้ง
อันนี้
<laughs> อย่างเงี้ย
ใหญ่
คือเราไปดิวกับฟาร์มกุ้งเหรอคะ
<laughs> แล้วนี่ก็
ทำไมมาใช้
คือใน
คือตัก
ไซส์ใหญ่
อยุธยา
ตักไป
ขนาดเนี้ย
คือเราเราเด่นเรื่องกุ้งอยู่แล้วไงคะ
ตรงไหนก็คือกุ้งอะจ้ะ
อ๋
เอ
ใช
อ
่
อหอยแมลงภู่อย่างเงี้ยนะคะ
เออ
เออแล้วก็อันนี้ล่ะคะ
อันนี้ต้มยำ
เมนูต้มยำปลาคังน้ำใสค่ะ
อ่
โอเค
อืม
า
ซึ่งอันนี้เราสามารถกินอันนี้ได้เลย
ได้เลยค่ะ หรืออยากจะลองทานชิ้น
ค่ะ
หรอแล้วอันนั้นได้ยังอะคะพี่เชฟได้แล้ว
น่าทานมาก นี่
หุยพอเวลาทอดมาใหม่ๆเขาแบบเขาใหญ่มากเลย
มัน
ใหญ่ค่ะ
อะ
มันพองใช่ไหม
ใหญ่
เอาจริงๆนะมันใหญ่ตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ทอดที่ที่ปั้นไว้ก็จะรู้ว่ามันใหญ่
เฮ้ย ใช่
ใช่ค่ะ
ขนาดไหนอะค่ะในถาดอะ
เนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นนะในถาดตรงเนี้ยขอโทษนะเชฟเนี่ยตรงเนี้ยใหญ่มากนะ
นี่ระวังนะจ๊ะ เนี่ยใหญ่มากเออ
เออโอ้โห
อืม
แล้วตอนขึ้นจากกระทะ
เชฟ
อย่างใหญ่
เชฟคะ
นี่คือสองร้อยห้าสิบบาทได้ยังไงก่อน
โอ้จริงคุณตั๊กไม่ได้
นะคะ คุ้มมาก
สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ฮะ
โอ้
อ่ะโอเค
ค่ะ
เอาวางไว้ใดๆแล้วอะเนาะเรามีโชว์ตรงนั้นแล้วเราเอาเอาให้พี่เอาให้
จ้ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าง
คนละ
ค่ะ
คนละอันเลย
บวมโอ้โห
จุกๆไปเลย
เออ อุ้ยสวัสดีค่ะ มานี่แล้วสูตรนี่คือเราก็คิดเองด้วย
คิด
ควัน
ไหมคะ
เองค่ะ เป็นสูตรของทางร้านอย่างเดียวเลยนะคะ
หรอหรอหรอ
ควันอย่างฉุย
อ๋อเพราะว่าเขาจะต้องเขาจะต้องพิเศษกว่าทอดมันกุ้งธรรมดายังไงไหมอ่ะ
อื้อหือ
คือ
คุณตั๊ก
ใหญ่มาก
ในชิ้นนะคะจะกัดไปจะเจอเนื้อกุ้งเลยค่ะ
หายไปแล้วจากหน้า
เฮ้ยใหญ่จริง
<laughs> ใหญ่เท่าหน้าทุกคน
ใหญ่เออจริงพี่แจ๊ค คิดดูสิแล้ว
อื้อหือไม่เคยเห็นใหญ่ขนาดนี้
แล้ว แล้วควัน โอ้โหโอ้โห
จะกินกลัวมันร้อน
ฉันไม่อยากจะ พูดอะไรเลยนะทุกคนอยากให้เป็นที่ประจักษ์ด้วยหน้าด้วยตาของทุกท่านเอง
ค่ะ
ใหญ่มาก
นี่
เออ
แล้วดูควันสิคะ เนี่ยแล้วข้างในอ่ะ
คือเนื้อกุ้งฉ่ำ
เนื้อกุ้งล้วนเลยอ่ะ
เนื้อกุ้งฉ่ำ
เนี่ยดูควันสิคะโอ้โห หืมเอาล่ะ
ร้อนๆเลยเนาะเลยทำให้ยอดขายวันหนึ่งคือสี่ร้อยชิ้น
ทะลุไป
ใช่ค่ะ
เลยเหรอคะโอ้โห
เลย ร้อน ร้อน
ร้อนต้องเป่าเลยอ่ะอันเนี้ย
ร้อน เออ
ร้านอยู่ที่ไหนอะคะคุณตั๊ก
โทษนะคะ ร้านอยู่ที่อยุธยานะคะตั้งอยู่ริมน้ำในตัวเมืองอยุธยาเลย
อ่ะฮะ
อ๋อ
ค่ะ
เท่าแก่ลาวเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะทำไมถึงชื่อเท่าแก่ลาวจ๊ะ
คือเดิมทีอะค่ะเอ่อพี่ชายของของสามีอะค่ะได้ได้แฟนได้แฟนเป็น
สาวลาว
ใช่
อ๋
อ๋อ
แล้วพี่เขาทำมาอยู่แล้วแล้วก็คือตอนนี้
อ
เขาไปอยู่ที่เชียงคาน
จ้ะ
ค่ะ
ร้านนี้เราก็เลยทำดำเนินการต่อจากพี่ชายนะคะ
อ๋อ อ๋อ
โอ้โห แล้ววิวที่ร้านสวยมาก
เนาะ
สวยมากค่ะ
แต่ตอนนี้ทอดมันกุ้งของเราเออโดนัทกุ้งอะยังไม่หายควันขึ้นเลยอะเป็นไง
น้อง
โจกินย่างเป็นไงนะ
พี่โจ
โอ
พี่โจกินแล้วเป็น้ไง
พ่นควัน
เอานะ
แต่อร่อยนะ กุ้งเต็มๆเลยอ่ะ
อืม
หืม
อืมกรอบนอกนุ่มในเด้งดึง
อืม จริง
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม ดี
ควรค่า เลอค่าที่สุด <laughs> ควันออกปาก
ควันออกปาก
กินแล้วพ่นควันได้
ไปทานที่ร้านได้อุ้ยขอบคุณพี่ตั๊ก
ค่ะ
ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ตอนนี้ขอต้อนรับน้องโฟร์โฟร์
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ับ
เอ๊ะหรือว่าตอนนี้ต้องเรียกพี่โฟร์เพราะว่าแบบ
สวัสดีครับ
ทำไมอ่ะ
ทำไม
หล่อกร้าวใจโตขึ้นม
โอ้โหย
โอ้
ากเอ
ตายละตายละ
อ ฟิตหุ่นอะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับผมมีบ้างนิดหน่อย
เพราะว่าเพลงนี้เลยหรือว่ายังไงบ้าง
เพลงนี้ด้วยครับแล้วก็จะมีถ่ายละครชื่อ Scarlet Heart ครับผม
อ่าฮะ
อือหือ
ใช่ก็เลยต้องแบบต้องฟิตหุ่นหน่อย
อื
อ
ใช่
ื
ม
มแล้วฟิตนานไหมลูก
อะไรนะครับ
ฟิตนานไหมจ๊ะ
ก็ดูแลมาเรื่อยๆครับ
ถึงจะได้ขนาดนี้โฟร์
โอ้
โอ้
โฟ
ย
ร์ โฟร์มดไต่เหนื่อยนะแม่บอกเลย
เขินเลยโอ้
เออ เฮ้ยเก่งอะในระยะเวลาเท่าไหร่โฟร์
ครับผม อันนี้เหรอครับก็ทำมาเรื่อยๆครับ
อืม ทำมาเรื่อยๆสะสมมาเรื่อย
ใช่อันนี้เป็นช่วงหลังคอนเสิร์ตพอดีเลย
อ
ๆโอ้โ
แบบว่า
ื
ห
จะผอมลงนิดนึงจะลีนลงนิด
ม
จ้ะ
นึงอะไรเงี้ยครับเออแล้วก็เป็นอย่างนี้ครับ
อ๋อ
วินัยก็มี วินัย
eleven pack eleven pack ไหม
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอเธอนับขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โห
ไม่ใช่ six pack เพิ่มมาโอ้โหสุดยอดอันนี้คือจากความพยายามเสิร์ฟอะไรเสิร์ฟใครเสิร์ฟ
ใช่ เสิร์ฟ ครับผมเสิร์ฟเป็นก้อนขนมปังให้แฟนคลับได้ทานกัน
โอ้
น่ารักก้อน
ย
ใช
ขนมปังเออกับเพลงนี้
่ ใช่ครับผม
เห็นบอกว่าตั้งใจอีกเพลงหนึ่งเหมือนกัน
ตั้งใจมากครับก็เป็นเพลงที่พี่ไฮครับเป็นคน produce แล้วก็แต่งครับแล้วก็ทำทุกอย่างเลย
อืม จ้ะ อ่า
ครับ
High Paper Plane
ใช่พี่ไฮเป็นคนเห็นครับไม่ใช่ไฮอภพร
อ่า ไม่งั้นเดี๋ยวต้องได้เชฟป่ะ
เอ๊ะ ครับผมก็พี่ไฮแต่งแล้วก็ featuring กับพี่มาเบลมาเบลพิกซี่
โอ้ หุยเห็นแล้วแบบเฮ้ยโคจรมาเจอกันยังไง
ใช่ดีมาก โคจรมาเจอกันยังไงก็คืออยากร่วมงานกับพี่มาเบลแหละแล้วก็รู้สึกว่าเพลงนี้คือแบบว่าตรงตรงตรงกับพี่มาเบลสุดๆตรงกับ character เขาสุดๆก็เลยเออได้ออกมาเป็นผลงานเพลงนี้ครับ
จ้ะ อ๋อฮะ จ้ะ
Side to Side
โอเคเพราะฉะนั้นวันนี้
ครับ
ใช่ครับ
เห็นบอกว่าจะมาแบบ dance
ใช่ครับจะมา dance show
ให้ดูโอ้โห
จัดเต็มเลยนะ
พาแดนเซอร์มาด้วยปะ
พามาสองคน
เฮ้ยมีแดนเซอร์ด้ว่ย
ใช
อ่านี่ไงหนึ่งกับสอง
อ่า ฮะ
<laughs>
เราจะได้ดูเป็นกายภาพอยู่ข้างหลังน้องนะพี่โจ
<laughs> ใช่ไม่ดี
ไม่ได้แต่วันนี้เดี๋ยวเราไปชมโชว์ก่อนดีกว่าไหม
อ๋อได้เลยครับ
เออว่าแบบว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยเพลง Side to Side เนี่ยเขาแบบ เต้นฉ่ำมากเต้นทุกคำ
ใช่ครับ
ทุกจังหวะ
ใช่เต้นฉ่ำมาก
แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อว่าทำไมเพลงนี้ต้องมีพี่มาเบลเออ
ครับผม
ครับ
โอเค
เรียกตามน้อง
<laughs> น่ารักจัง
<laughs> โอเคพร้อมนะลูก
พร้อมครับครับ
อ่า Side to Side ค่ะ
พร้อมครับเจอกันครับ
ใกล้ขนาดนี้จะ feel หรือยังสำหรับฉันยัง feel ไม่พอ oh ขอมาอีกนิดมาอีกนิดจะได้รู้เป็นอย่างไร ใกล้กันอีกนิดและตรงหัวใจ Wanna Me in your eyes, yeah. มองแต่ก็รู้ว่าเราคงหยุดไม่ไหว Baby come get some more. ฉันพยายามไม่คิดอะไร ทุกครั้งที่เจอกัน รู้ไหมความคิดของฉันกับใจ มันเริ่มไม่สัมพันธ์แค่ตอนที่เธอนั้นเดินเข้ามา แค่เพียงบังเอิญไปมองสบตา ทุกนาทีที่อยู่ใกล้ๆ Feel your body next to mine. Your hips moving side to side for me. เธอต้องการให้ฉันเข้าไป เธอก็รู้ว่าอันตราย ช่วยบอกทีว่าฉันต้องหยุดตรงไหน Can you feel it? ใกล้ขนาดนี้จะ feel หรือยังสำหรับฉันยัง feel ไม่พอ oh ขอมาอีกนิดมาอีกนิดจะได้รู้เป็นอย่างไร ใกล้กันอีกนิดแต่ตรงหัวใจ Wanna see me in your eyes, yeah. มองแต่ก็รู้ว่าเราคงหยุดไม่ไหว Baby come get some more.
แม้ว่าเธอนั้นไม่ได้ทำอะไร แต่เธอทำให้ใจของฉันนั้นลอยไปไกล I cross through the fire just to feel your touch. แค่คิดข้างใน ทุกนาทีที่อยู่ใกล้ๆ Feel your body next to mine. Your hips moving side to side for me. เธอต้องการให้ฉันเข้าไป เธอก็รู้ว่าอันตราย ช่วยบอกทีว่าฉันต้องอยู่ตรงไหน Can you feel it? ใกล้ขนาดนี้จะ feel หรือยังสำหรับฉันยัง feel ไม่พอ oh ขอมาอีกนิดมาอีกนิดจะได้รู้เป็นอย่างไร ใกล้กันอีกนิดแต่ตรงหัวใจ Wanna see me in your eyes, yeah. มองแต่ก็รู้ว่าเราคงหยุดไม่ไหว Baby come get some more. Side to sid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 e. ใกล้กันอีกนิดแต่ตรงหัวใจ Wanna see me in your eyes, yeah. มองแต่ก็รู้ว่าเราคงหยุดไม่ไหว Baby come get some more.
ว้ายฟอดฟอดขอบคุณพี่แดนเซอร์ด้วยค่ะ
ขอบคุณคร
ฟอดฟัอดมานี่แล้วลูกว้ายเต้นฉ่ำมาก
บเชิญครับ เต้นทุกคำทุก
เลิศเลิศเลิศเอ
เขิน
เล่นตลอด
อ
นี่เป็นครั้งแรกครั้งแรกเลยที่ผมโชว์ผมตื่นเต้นมาก
จริงเหรอ
โอ้โ
ใช่ครับ
หุยทำได้ดีมาก
หเป๊ะมาก
เออครับ
โอ้ดีไหมคะ
เป๊ะมาก
เอฟ ซี
โอ้โห
นี่
ขอบคุณครับ
มาเชียร์
โอ้ยมีให้กำลังใจเต็มเลย
ตอนตอนนี้ตึกตึกแกรมมี่เนี่ยประชากรหายไปครึ่งหนึ่งเพราะมาอยู่ที่นี่
มาอยู่ตรงนี้ มาอยู่ตรงนี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> เอออยากจะบอกอะไรกับแฟนๆที่แบบคอย support เราบ้างลูก็
ก ดีใจแหละที่ที่เวลาทำผลงานอะไรไม่ว่ามันจะแปลกใหม่อะ
จ้ะ อือ
อะไรก็ตามอะไรเงี้ยเขาก็จะคอย
ค่ะ
support ตลอดเลยครับ
อื
ก็ขอบคุณเขาเรื่อยๆครับ
ม
แล้วก็ขอบคุณเสมอมาครับ
ค่ะ นี่น่ารักมากเลยสำหรับ
ใช่
เอ็ม วี นี้ใครอยากจะไปวนดูไปดูได้ที่ไหนครับ
ติดตามได้ครับที่สตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเลยครับของ
ครับ
Riser ครับผม แล้วก็เอ็ม
อือ
วี เนี่ยดูได้ที่อ่า YouTube นะครับ Riser Music ครับผม
จ้า
ก็ดูได้ครับ
ไปดูได้เลยนะคะเอาวันนี้ขอบคุณโฟร์โฟร์นะคะ
ใช่ครับ ขอบคุณมาก
ขอบคุณคร
แต่โฟร์โฟร์อย่า
ครับ
ับ
เพิ่งไปไหนเพราะว่าทุกวัน
ทำไมอ่ะ
อยู่ก่อน
จันทร์เรามีรายงาน Billboard Chart Thailand เออ
อ่าครับผม
พี่ก็จะลุ้นว่าให้ Side to Side เนี่ยขึ้น Billboard Chart ได้
สาธุ
เออ
ได้เลยอันดับหนึ่งเนาะพวกเราเนี่ยเราต้องช่วยน้องโฟร์กันแต่ว่าสำหรับสัปดาห์นี้ต้องไปดูกันก่อนว่าเพลงไหนขึ้นอันดับหนึ่งค่ะ
ครับ อืม
เพลงไหน
Billboard Chart Thailand อัปเดตชาร์ตประจำสัปดาห์ Top Thai Songs อันดับ ห้า เพลงอยากจะกอดเธอนานๆ Black Heart
ได้ไหม ยังพอมีเวลาให้เราได้กลับไปแก้ไขในวันที่เรานั้นไม่เข้าใจ
อันดับ สี่ เพลงเมื่อไหร่จะบอก อี ที ซี X The Parkinson
ไปเจอใครของแสนดี เขาได้เข้ามาแทนที่ฉันทุกอย่าง
อันดับ สาม เพลง Wanna Be Yours Violet Wautier
หัวใจของฉัน มันอ่อนล้าเต็มที I wanna be yours.
อันดับ สอง เพลงที่คั่นหนังสือโบกี้ไลออน feat นนทนนท์
พบกันบางตอนอยู่บางช่วงเวลา
และ Top Thai Song อันดับหนึ่งได้แก่เพลง ฝากให้เขารัก Yesterdays
วันสุดท้ายฝากให้เขาปลอบโยนหัวใจในวันที่โลกนี้ใจร้าย
โอ้โหฝากให้เขารักก็คืออยู่ดีๆมาจากไหนไม่รู้ขึ้นอันดับหนึ่งเลยนะคะ
ครับ สุดยอดเลย
อ๋อนะคะจาก Yesterday นะคะถ้าใครชื่นชอบเพลงนี้ก็มาลุ้นกันสัปดาห์หน้าแต่ถ้าใครชอบ
ครับ
Side to Side
ถูกต้องครับ
ต้องไปวนดูที่ไหนนะอีกทีหนึ่ง
ได้วนดูที่ Riser Music ครับผมแล้วก็สตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเลย
นะคะ ถูกต้องอย่างที่บอกว่าเอ๊ะเราค้างคำถามกันไว้ว่าทำไม เอ็ม วี นี้ถึงเป็นมาเบล
ทำไมถึงเป็นพี่มาเบลใช่ไหมครับอ่าก็รู้สึกว่า
จ้า
ผมติดตามเขาในฐานะเป็นแฟนคลับอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเขาเก่งมาก
ค่ะ
เราได้ร่วมงานกับเขาแบบว่าถ่ายแฟชั่นบ้าง
อืม
หรือว่าเจอตามงานบ้างใช่แล้วรู้สึกว่าเออพี่คนนี้มีเสน่ห์เฉพาะตัวมากเลย
อ๋อได้มาเจอกันบ้าง อ่า
แล้วก็มีเอกลักษณ์มากเลย ก็อยากเอามาอยู่ในเพลง
จ้ะ
Side to Side ครับ
โอ้แล้วเหมาะเจาะมากทุกคนต่างเห็นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นไปชมกันได้
ครับ
Side to Side ขอบคุณโฟร์โฟร์อีกทีค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณนะครั
บอ่าวันันี้โฟร์โฟร์นุ้ยนุ้ยโจโจลาไปก่อนนะครับ
บ
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ